ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีวันเสาร์ที่ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับแนวทางใน คลิปนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยว จะเป็นแนวทางของ เอฟ ซี ไชยานะคะ ติดบนล่างนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของ เอฟ ซี ไชยาก็เข้ากันทุกงวดนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ เลขวิ่งของแม่ลอยเราลงให้ไปแล้วนะคะพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ เข้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี แม่ลอยให้สี่กับเก้านะคะก็เข้านะคะ เลขมันออกสองสี่หกนะคะ สองสี่หกแล้วก็ข้างล่างออกเก้าหนึ่งนะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งของแม่ลอยนี่ ตามกันแล้วนะคะไม่ผิดหวังนะคะ สี่หกนะคะมาข้างบนแล้วก็ เก้าหนึ่งนะคะมาล่างนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ตามต่อกันเลยนะคะของงวดวันที่สิบ หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แม่ลอยให้มานะคะ ของงวดใหม่เนาะ สามกับห้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีนี้นะคะแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแม่ลอยให้มากี่งวดแล้วสิบสี่งวดแล้วนะคะ สิบสี่งวดนะคะ อ่าเข้าสิบสองงวดหลุดไปสองงวดเนาะนี่หลุดงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะหลุดนะคะแล้วก็สิบหกพฤษภาหลุดนะคะหลุดแล้วก็เดินต่อนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ในงวดใหม่นี้นะคะพี่แม่ลอยให้มาสามกับห้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี สามกับห้านะคะ สามกับห้าเนาะ อ่าเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะให้อ่า แนวทางนะคะเลขวิ่งนะคะแต่ว่าเลขวิ่งเราจะยังไม่ลงให้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า อ่าเรายังไม่ได้ทำนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้ <coughs> เรานั่งคัด ดูตัวดับอยู่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เรานั่งคัดดูตัวดับอยู่ แนวทางเลขวิ่งของเรานะคะพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาน่ะเข้านะคะ เราให้สองงวดก็เข้าทั้งสองงวดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนี่ยของงวดที่ผ่านมานะคะ ข้างบนเราให้สี่นะคะ ตัวเดียวนะคะ วิ่งนะคะ ก็ไปหาคู่ประกบจับคู่กันเอาเองเนาะข้างล่างเราให้สองกับเก้านะคะ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สี่นะคะสี่หกนะคะเก้าให้สองกับเก้านะคะ เข้าเก้าหนึ่งนะคะ อย่างงวดอ่านี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราให้แนวทางไปคร่าวๆก่อนเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงให้นะคะ เอานี่เราจะเอามาเทียบกับเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะเพราะว่าเลขวิ่งของแม่ลอยนี่เข้าดีเดินดีค่ะนะคะ แม่ลอยให้สามกับห้ามานะคะพี่น้อง เอฟ ซี ให้เน้นที่สามไปเลยนะคะ เน้นสามไปเพราะว่าตอนเนี้ย อ่าห้ามันติดดับ บนล่างนะคะ ห้าติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะในสูตรแนวทางของเรานะคะ แต่เรายังไม่ได้ดูว่ามันเด่นไหมนะคะแต่ณตอนนี้ห้าติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถ้าห้ามันดับเอาอยู่เพราะฉะนั้นเลขวิ่งของแม่ลอย อ่ะ สามนี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่มันจะมาได้นะคะ อ่ะลองเอาสามไปหาคู่ประกบกันดูเอานะคะ ข้างบนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ข้างบนน่ะ อืมมี ที่มันจะมาได้ณตอนนี้นะคะข้างบนนะคะคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะ ห้า แปด เก้าตัดทิ้งไปได้เลยนะคะข้างบนห้า แปด เก้าติดดับนะคะข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะตัวที่มันติดดับคือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะคะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บอกกันเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะไม่ได้เขียนให้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ข้างบนนะคะตัวที่มันติดดับเลยนะคะ ห้า แปด เก้านะคะ ส่วนข้างล่างนะคะตัวที่ติดดับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะคะ ส่วนเลขวิ่งบนล่างนั้นเดี๋ยวเราขอนั่ง ดู ก่อนน้องน้อง เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาลงให้นะคะเนี่ยเราจะคัดให้เหลือแค่ แบบนี้นะคะแค่หนึ่งถึงสองตัวแค่นี้เท่านั้นนะคะ แยกให้วิ่งบนวิ่งล่างให้ไปเลยนะคะ เพราะว่า อาอาจจะมีหลายๆท่านเนาะที่อาจจะชอบอ่าวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ อ่าอย่าง อ่าเราเองเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ชอบเช่นกันนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ มันจะได้ไปหาคู่ประกบคู่วิ่งได้ง่ายนะคะ อย่างของแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยเนี่ยเขาให้มา บนล่างนะคะสองตัวบนล่างเขาไม่ได้แยกมาให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี แต่แม่ของแม่ลอยก็วิ่งเข้าดีอยู่นะคะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ถ้าห้าดับเอาอยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ห้าดับเอาอยู่เนี่ยเอามาประกบคู่กับอันนี้เลยค่ะนี่ ห้าดับเอาอยู่จะเหลือสามตัวเดียวนะคะ เอาสามมาประกบคู่สามหก สามศูนย์นะคะ สามหกสามศูนย์ค่ะเพราะว่าแนวทางสองแนวทางนี้ อ่าจับคู่วินกันได้นะคะ จับคู่วินได้เลยนะคะนี่สามหก สามศูนย์นะคะ สามหกสามศูนย์ได้ทั้งบนทั้งล่าง <coughs> แต่ได้เฉพาะแค่ อ่าสามศูนย์ได้แค่ข้างบนนะคะสามหกได้บนนะคะสามหกได้ล่างอย่างเดียวนะคะ สามศูนย์ข้างล่างไม่ได้เพราะว่าศูนย์ข้างล่างติดดับนะคะ อ่ะบอกเป็นแนวทางไป คร่าวๆกันก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ใครฟังไม่ทันก็กดย้อนฟังกันนะคะ อ่ะแนวทางของ เอฟ ซี ไชยานะคะ งวดที่ผ่านมาของ เอฟ ซี ไชยานะคะอ่ะแนวทางติดบนล่างเข้านะคะ สูตรอ่าแกจะมีสองสูตรเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ไชยานะคะนี่ อ่ะเลขออกสองสี่หกนะคะ นี่มานะคะสี่หกมา ข้างล่างออกเก้าหนึ่งนะคะ อ่ะสองก็มีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยมาทั้งมาทั้งสอง มาทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรเดิมสูตรใหม่นะคะหนึ่งก็มานะคะเนี่ย ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่ะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ติดบนล่างนะคะอ่ะสูตรเดิมหรือสูตรที่หนึ่งนะคะเราขอเขียนเป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองไปเนาะมันเข้าใจง่ายกว่านะคะ อ่ะติดบนล่างนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะให้หนึ่งสามสี่ห้า สูตรที่สองนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อ่ะเป็นแนวทางกันไปเนาะ สามหนึ่งสี่ห้าแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ สามศูนย์ค่ะนะคะ นี่นะ สามศูนย์ คลิปแนวทางนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ วันนี้ก็ลงได้แค่คลิปเดียวนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หมดวันแล้วนะคะ วันทั้งวันก็ อ่าต้องทำงานอย่างอื่นด้วยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าไม่ได้ ติดงานอย่างอื่นนะคะ ก็ลงให้ได้ มากกว่าหนึ่งแนวทางนะคะ สองสามแนวทางนะคะ วันนี้ก็มีงานอย่างอื่นที่จะต้องทำเนาะก็ลงได้แค่แนวทางเดียวนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ยังเหลืออีกหลายวันนะคะ กว่าเลขจะออกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ